ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่เจ็ดนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รอบนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของบทที่แปดแล้วนะคะ อ่า ได้ยินเสียงตบมือดีใจใหญ่เลยเนาะ จบบทสักทีนะคะ อ่ะ เขียนวันที่ เราจะทำอะไรให้เขียนวันที่ เราจะเขียนตามคำบอกนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วเขียนหนึ่งถึงสิบ ครูว่าพร้อมแล้วล่ะตอนนี้เนาะ พร้อมที่จะเขียนแล้ว เรามาเริ่มกันเลย คำที่หนึ่ง ถูกใจ ถูกใจ สอง ไมตรี ไมตรี สาม มึนตึง มึนตึง สี่ หัวใจ หัวใจ ห้า ดุว่า ดุว่า หก ทะแนะ ทะแนะ เจ็ด เงาดำ เงาดำ แปด ภูผา ภูผา เก้า ใบโบก ใบโบก สิบ ใบบัว ใบบัว โอ้ เฮเลยอ่ะ ง่ายใช่ไหม ง่ายเนาะ อ่ะ ทวนก่อนลูก เดี๋ยวเผื่อมีเพื่อนเขียนไม่ทัน คำที่หนึ่ง ถูกใจ สอง ไมตรี สาม มึนตึง สี่ หัวใจ ห้า ดุว่า หก ทะแนะ เจ็ด เงาดำ แปด ภูผา เก้า ใบโบก สิบ ใบบัว อ่า เสร็จแล้ว ขีดเส้นใต้ เฉลย เฉลยเลยลูก เป็นไง สิบแน่นอน ใช่ไหมคะ ถ้าถูกได้หนึ่งคะแนน ถ้าผิดให้ศูนย์คะแนน แล้วรวมคะแนนนะคะ ถ้าคำไหนผิดให้เราทำไม แก้คำผิดด้วย อ่ะ มา ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องสุดท้าย เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่า ในบทนี้เราเรียนอะไรไปบ้างนะคะ คุณครูบอกว่าเราเรียนพยัญชนะที่อยู่ในอักษรต่ำนะคะ มีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ ออกเสียงแค่คอคอคอนะลูก พร้อมนะคะ พร้อมไหม พร้อม อ่ะ อ่านพร้อมครูปูเลย คอ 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 งอ ชอ ซอ ชอ ยอ ทอ ทอ นอ ทอ ทอ นอ พอ ฟอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ ลอ ฮอ มีทั้งหมดกี่ตัวนะ ยี่สิบสี่ไหมนะ เดี๋ยวลองไปนับดูว่ามันครบหรือเปล่านะ ต่อไปสระที่เราเรียนในบทที่แปด มีสี่สระก็คือสระอัม สระเอา สระเอะ แล้วก็สระแอะ วรรณยุกต์ก็คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวานะคะ ส่วนเครื่องหมายอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือเครื่องหมายไม้ยมก เราใช้สำหรับคำซ้ำหรือข้อความที่ซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นหลักภาษาของบทที่แปด เราจะเจอแค่ แค่นี้นะคะ อ่ะ สุดท้ายเลยที่คุณครูจะให้นักเรียนทำก็คือเรื่องของการคัดลายมือ แต่ก่อนที่เราจะมาดูว่าคุณครูให้คัดอะไร ให้ฟังเพลงก่อนนะคะ เพลงชื่อว่าช้างก็มีหัวใจ อ่ะ ฟังเลย มีเด็กแอบเต้นอยู่ข้างครูปูด้วยนะ เอ๊ะ ที่บ้านเต้นหรือเปล่านะ เพราะข้างๆครูเนี่ยเต้นนำไปก่อนละ เพราะเขาเคยเป็นพี่ปหนึ่ง
พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึงถ้าดูจะมึนตึง เสียงโกรธขึ้นจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รวยบ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึงถ้าดูจะมึนตึง เสียงโกรธขึ้นจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รวยบ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตึง
ฮัลโหล
เสียงโกรธขึ้นจะดื้อใส่
อยู่ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นช้าง
อ๋อค่ะได้ได้
รู้ไว้บ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี
อ่าจบไปแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าอะไรลูก ช้างก็มีหัวใจ อ่ะงานวันนี้งานรอบสุดท้ายเลย คุณครูจะให้นักเรียนทำไม คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด ก็เพลงที่เราฟังไปเมื่อกี้ แล้วก็มันจะเป็นบทอ่านอยู่หน้าสุดท้ายของบทเลยนะคะ มาก่อนที่เราจะไปคัดอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตึง เสียงโกรธขึ้นจะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้างมีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี สรุปแล้วก็คือ คนและสัตว์ชอบคนพูดเพราะ ใช่ไหมคะ นักเรียนชอบไหม คุณแม่พูดเพราะ เพื่อนพูดเพราะ ตัวเองพูดเพราะ เพื่อนชอบทุกคน ใครๆได้ฟังก็ชื่นใจว่านักเรียนเป็นเด็กน่ารักนะคะ คนที่เป็นลูกศิษย์ครูปูต้องทำไมคะ ต้องพูดเพราะทุกคน นอกจากงานคัด ช้างก็มีหัวใจนะคะ การบ้านของนักเรียนก็คือให้ทำทักษะภาษาบทที่แปดทั้งหมดนะคะ ให้จบ แล้วเรามาเจอกันรอบหน้า คุณครูก็จะขึ้นบทใหม่นะคะ แล้วนักเรียนคอยติดตามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งข่าวว่าคลิปต่อไปจะมาเมื่อไหร่นะคะ จบบทที่แปดแล้วอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ครูปูด้วยนะคะ เจอกันใหม่รอบหน้า เดี๋ยวส่งข่าวจ้า สวัสดี